กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Ball Z นั่นเองครับหรือชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือการผจญภัยของ Dragon Ball นั่นเองเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลยก็คือ9โมงเช้านี้นะก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการรีวิวระบบแบบคร่าวๆก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมมาเล่นเกมนี้อีกรอบเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับผมเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเพราะทุกคนดูดิโอ้โห กิจกรรมอย่างเพียบถ้าเกิดว่าไล่ทีละอันเนี่ยแม่งโอ้โหตายสมองไหลพอดีแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยผมจะยอมสมองไหลกันแล้วกันนะซึ่งอนิเมะดราก้อนบอลหลายๆคนก็คงรู้จักกันอยู่ดีเนาะยิ่งเป็นยุคก่อนเนี่ยก็ดูช่องแก๊งการ์ตูนกันนั่นแหละ <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นตอนนี้ก็ลืมชื่อไปเยอะแล้วแหละมันโอ้ยกี่ปีอะ10 กว่าปีแล้วไหมนะครับผมน่าจะ10 กว่าปีแล้วแหละตอนเด็กๆกระโปรงนะครับผมนั่งดูช่องแก๊งการ์ตูนทุกวันนะ <laughs> โอเคนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าสำหรับรูปแบบการเล่นในเกมนี้นะครับผมก็ ก็ได้ความคลาสสิกมากเลยนะก็จะมีโหมดปกตินะครับผมในการลงเนื้อเรื่องแล้วก็โหมดเป็นทางด้านของElite นะครับผม Elite นี่จะเป็นโหมดยากนะครับผมก็จะเล่นซ้ำเนื้อเรื่องอีกรอบหนึ่งนั่นแหละอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับผมจากนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีบทบาทให้บทบาทก็คือตัวละครที่เรามีนะครับผมโดยแบ่งแยกประเภทออกเป็นดังนี้เนาะตรงนี้นะครับผมจะเป็นสายโจมตีระยะประชิดนะครับผมอันนี้สีฟ้าจะเป็นระยะไกลสีส้มเนี่ยเป็นสายโจมตีนะครับผมตรงนี้เป็นเทคนิคนะครับผมแล้วก็ปกป้องอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันแยกคลาสเป็น สายปกป้องเลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้สาย sup แล้วก็อันนี้สายโจมตีไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับผมบางทีมันอาจจะเหมือนกับทางด้านของเกม Black Clover ใช่ไหมล่ะซึ่งมันเขียนเหมือนกันเลยก็คือแบบเป็นเทคนิคโจมตีอะไรอย่างเงี้ยแต่สีฟ้าก็เป็นโจมตีปกติก็มีเหมือนกันนะครับผมอันนี้คิดว่าน่าจะแยกธาตุไหมนะครับผมมีแค่3ธาตุเท่านั้นเนาะอาจจะใช่นะครับผมไม่น่าจะใช่แบบสายโจมตีหรอกแต่แปลออกมาแล้วมันคือโจมตีไงเอาล่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือ quest รายวันนะครับผมแล้วก็ quest แบบถาวรนะครับผมก็จะสามารถรับของได้เนาะอ่ะกดกลับไปเลยแล้วก็ลงเนื้อเรื่องนะครับผมจะมีอยู่ตรงนี้ฟิลหรืออะไรนี่แหละนะครับผมตรงนี้เวลาเราเล่นตามเนื้อเรื่องเคลียร์บทจบเราจะได้ตั๋วสุ่มมานะครับผมเอาไว้เป็นสุ่มตัวละครเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีการแจกตัวละครอีกด้วยถ้าเกิดว่าเราผ่านเนื้อเรื่อง 4-8 อะไรเงี้ยก็กดรับตัวละครได้เอาไว้ไปอัพดาวซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามานั่งไล่ดูดีๆก็น่าจะมีเพียงแค่ระดับ SR แล้วก็สีทองเป็น S แล้วก็สีแดงเป็น SS แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมจะเป็นระดับสีม่วงนะครับผมเป็น SSS 3 ตัวประมาณนี้นะครับผมคลาสตัวละครในเกมนี้เนาะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปด้วยว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถปรับภาษาไทยได้ที่ตรงนี้การแปลจากนั้นก็ปรับเป็นภาษาไทยถ้าเกิดว่าใครเป็น iOS เนี่ยคิดว่าน่าจะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าคือเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันมีแจกคูปองไหมมีคูปองให้แจกนะครับผมก็ก๊อปโค้ดแล้วก็เอาไปวางในที่ช่องใส่คูปองได้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราจะสามารถกดนะครับผมซื้อหยวนได้เลยนะผมไม่แน่ใจว่าครั้งแรกเนี่ยมันแจก 1,400 เอ้ย 1,500 กว่าหยวนไหมอันนี้ผมใช้ไปแค่6หยวนนะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกที่มันมีการ reset ทุกๆวันก็คือ648หยวนเกมนี้แจก648หยวนนะแต่ 1,500 เนี่ยผมไม่แน่ใจมันให้เล่นแบบเอ้ยมันให้ใช้เพียงแค่ครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นแบบแจกคูปองเป็นทุกๆวัน648หยวนแต่ 1,500 ตัวนี้ผมไม่แน่ใจบางทีเขาอาจจะแจกให้ครั้งแรกก็ได้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการต่อสู้กันเลยดีกว่าครับจัดทีม 5 vs 5 นะครับผมดังนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีตัวช่วยเหลือปลดล็อกตอนเลเวล35 หรือว่าเราจะปลดใช้ไอเปิดเทพมังกรแห่งแสงนะครับผมตรงนี้เนาะก็จะได้เป็นผู้ช่วย2ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไปเปิดให้ดูกันละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจรอเลเวลอยากผ่านด่านไวๆอยากมีตัวละครช่วยจริงๆมันผ่านไวตอนที่เรามีคูปองพวกนี้แหละ 600 กว่าหยวนใช่ไหมล่ะโอเคนะครับผมกดเข้าไป1ทีครับผมนี่มันก็จะมีการหักใช้คูปองซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะอันนี้คิดว่าจะเป็นคูปอง15หยวนแน่เลยแต่มันอัพเป็น 1,500 หยวนมันเป็นแล้วแต่ละเกมอ่ะด้วยความที่ว่าเกมนี้มันแจกคูปอง648ใช่ไหมมันก็เลยอัพไอตัว15หยวนผมเพิ่งเติม X7 Game Pass ไปคิดว่าน่าจะใช่ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็น่าจะใช่แล้วแหละอ่ะส่วนตรงนี้นะครับผมอะไรเนี่ยจำนวนคูปองเลือกเพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องเลือกเพิ่มผมว่าจะเอาไปเติมทางด้านของตัวเกมไหมนั่นอ่ะมันบังคับให้ใช้ตัว 1,500 เหรอผมไม่แน่ใจว่ามันจะกระทบกับไอตัว15หยวนของผมหรือเปล่าว่าจะเอาไปเติมเกมที่ผมรีวิวไปเมื่อเช้าอ่ะ <laughs> เกมไอวันพีซนะครับผมชอบดังนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนกันละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเลเวล35เนี่ยจะมีการปลดล็อกนะครับผมอ่ะตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ตัวละครช่วยต่อสู้แล้วก็ตรงนี้ใช่จริงๆด้วยนะครับผมไม่ใช่คลาสสายโจมตีแต่ว่ามันเป็น สีส้มชนะสีฟ้าสีฟ้าชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีฟ้าเป็นประมาณนี้นะครับผมจะได้รับ damage หรือลด damage เท่าไหร่นะครับในการชนะทางแพ้ทางเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับผมรูปแบบการต่อสู้ก็คือจะมีดังนี้เอ้ยผมปิดอันนี้ยังวะเพิ่มความเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วก็คือเราจะได้แบบว่าความเร็วเกมที่มันเพิ่มขึ้น10เท่าเลยนะครับผมอันนี้ขออนุญาตปิดกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากแบบผ่านเนื้อเรื่องเร็วๆก็สามารถปรับคูณ10ตรงนั้นได้โอเคก็จะมีต่อสู้อัตโนมัตินะครับผมถ้าเกิดว่าขึ้นกรอบแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดได้เลยนะเห็นไหมถ้าเกิดว่า skill มันติด cooldown ก็จะเป็น18วิอะไรเงี้ยอ่ะกดใช้ skill นะครับผมเห็นไหมป๊าบแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้โงกุลใช่ป่าวะจำหน้าไม่ได้แล้วแม่ง <laughs> มีหลายร่างเหลือเกินกดเข้าไปครับเห็นไหมมันก็จะใช้ skill นะครับผมไอตัวที่มันให้เลื่อนขึ้นแบบนี้ก็คือการใช้ ulti นะครับผมแต่แตกไปแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ ulti ตัวนี้นี่ก็จะมี cutscene ตรงนี้สามารถกดข้าม cutscene ได้นะเฮ้ยแล้วก็ ulti ไปครับปึ๊บแบบนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราจะเปิด auto ให้มันเป็นสีเขียวๆออกแบบนี้ปรับคูณ2ครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นการเคลียร์เนื้อเรื่องอ่ะกดข้ามไปเลยแบบเวลาเราจะเอาของนะครับผมลงเนื้อเรื่องซ้ำอะไรแบบนี้นี่ก็คือรูปแบบการต่อสู้นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมเก่าไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่แบบโหโคตรคลาสสิกเลย <laughs> แล้วพอมาดูที่ตรงนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ยกิจกรรมแม่งโคตรเยอะ <laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครระดับ SSS นะครับผมก็คือเราจะได้ตอนที่ล็อกอินวันที่ 2 ก็จะได้ดังนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปสุ่มตัวละครผมลองสุ่มดูแล้วก็คือมันจะออก น่าจะสูงสุด SS ไหมไม่ถึง 3S เนาะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมมันให้ดูตู้กาชาได้ไหมเนี่ยอ๋อมีตู้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาสุ่มปลดล็อก 27อ๋อนะครับผมน่าจะต้องเล่นเลเวลให้ถึงนะครับผมมีไอ้ตู้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันดีกว่าปั๊บ10 ครั้งอุ้ย ทำไมมันออกแบบนี้ อ๋อนะครับผมได้2ตัวละครระดับ SS เลยแสดงว่า S 3ตัวนี่คือแบบของแท้นะครับผมของแรเราต้องเล็งตัวละครประเภทพวกนั้น SSR ปกติในเกมอื่นๆโอ้แม่งเดี๋ยวงงนะครับผมเอาเป็นว่าค่าสูงสุดก็น่าจะเป็น SSS 3 ตัวนะครับผมอ่ะกดสุ่มไปโอเคถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ชิบหาย <laughs> ผมอยากลองไปสุ่มไอ้บัตรทองดูอะบัตรทองมันได้ตัวอะไรวะเฮ้ย พอมันไม่มามันก็ไม่มาเลยเนี่ยทำไปเล่นไปถ้าเกิดว่าเสียงผมแปลกก็ต้องขออภัยนะเนื่องจากผมเป็นไข้นะครับผมยังไม่หาย <laughs> อ่ะสุ่มไปครับผมเฮ้ยเน่นะครับผมไม่ออก เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการปลดสายใยครับผมสุ่มตัวละครครบตามกำหนดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันมาติดต่อกัน <laughs> กูไม่น่าพูดเลยว่ามันง่ายโอ้โห โอ้โห แล้วมันเหลือกี่อันเนี่ยทำไมมันสุ่มได้เยอะจังแจกเยอะนะผมเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ เหลืออีกประมาณ20อันนะครับผม เฮ้ย ไม่มาทำไปเล่นอ๋อมาแล้วนะครับผมแต่ว่าออกตัวซ้ำใช่ไหมอยู่ล่างขวามือเมื่อกี้โอเคประมาณนี้การสุ่มตัวละครเอาจริงๆมันเลือก rate ได้แล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงนะครับผมเราอยากได้ตัวละครไหนเราก็เลือก rate นะครับผมอย่าไปกดโง่ๆแบบผมนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคอยากได้ก็กดเลือกเลยเอ้ยตัวนี้เหมือนแบบไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้ทุกคนเคยดู Dr. Stone ไหมมันจะมีตัวละครหนึ่งเนี่ยคล้ายนะคล้ายทำไมหน้ามันเหมือนกันวะเอาล่ะกดโหลดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับนี่จะเป็น Dragon Ball Awaken True ใช่ไหมนะครับผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็จะมีให้กดดาวน์โหลดนะครับผมโดยจะเป็น กดดาวน์โหลดผ่านทาง iOS นะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดผ่านทาง Android เนาะอ่ะอันนี้ผมน่าจะปรับเป็นเดสก์ท็อปมาแหละดีแล้ว <laughs> อันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลอง Android นะมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่เป็น iOS นะครับผมทำการ Copy ลิงก์ตรงนี้เลยแล้วก็เอาไปวางใน Safari ของคุณนะแล้วก็กดค้นหาไปนะครับผมพอกดค้นหามันจะอยู่หน้าเว็บแบบนี้กดเข้าไปดาวน์โหลดผ่านทาง iOS อีกรอบมันจะมี Pop up เด้งขึ้นมาว่าให้คุณเนี่ยเอาแอป X7 Game ไปอยู่ในหน้าจอนะครับผมการดาวน์โหลดก็คือเราต้องมีแอป X7 Game ก่อนใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จริงๆนะครับผมไม่รู้จากวิธีการทำให้ทุกคนไปหาคลิปนะครับผมจริงๆมีช่องพี่นัทอยู่นะครับผมพี่นัตตี้อ่ะเคยแนะนำการโหลดแอป X7 Game นะครับผมบน iOS อยู่ก็ลองไปดูได้นะครับผมสำหรับ Android เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับผมกดดาวน์โหลด APK ไปเลยกดดาวน์โหลดไปแบบนี้รอโหลดได้เสร็จครับผมกดเปิดไปเลยครับคุณก็จะได้เจ้าตัว store ที่ชื่อว่า X7 Game กดติดตั้งไป1ทีนะครับผม แล้วก็ทำการกดเปิดไปเลยครับ ทีนี้เราก็ค้นหาเกมพร้อมดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็พิมพ์ไปว่า Dragon Ball นะครับผม เอ้ยไม่ดิ การผจญภัยนะครับผมชื่อภาษาไทยเนาะ การผจญภัยของ Dragon Ball ขึ้นอยู่กับไอแอป X7 ของคุณนะ แอป X7 ของคุณเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิป ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมก็พิมพ์ตามภาษาไทยเนาะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับผม สามารถเช็คได้นะผมว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยจะเปิดตอนไหน นี่เห็นไหมเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผม ตอนนี้เปิดเพียงแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวเนาะ วันที่ 24 ตุลาคมเวลา 9 โมงเช้า แล้วก็จะเปิดอีกทีนะครับผมก็คือ 13 นาฬิกานะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเซิร์ฟเวอร์ที่ 3 เนาะโอเค และทีนี้ก็สามารถกดเข้าเล่นเกมได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมทางด้านของแอป X7 Game เนี่ยเขาจะมี X7 Game Pass ให้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมใน X7 Game อยากเติมให้คุ้มๆเนี่ยมาที่ X7 Game Pass ตรงนี้ครับผมล็อกอินด้วย Gmail เดียวกันกับที่คุณเนี่ยล็อกอินในเกมนะครับผมคุณล็อกอินผ่านทางอะไร Google หรือจะเป็นเมลนะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะล็อกอินเสร็จนะครับผมก็เอามาล็อกอินในแอปนี้ด้วย จากนั้นกดเข้าไปที่ X7 Game Pass ครับคุณก็เลือกซื้อได้เลยว่าจะเป็น 7 วันหรือว่า 30 วันคุ้มไหมโคตรที่จะคุ้มครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะเติมแพ็คนี้ใช่ไหม220 หยวนนะครับผมเอ้ย220 บาทนะ 50 หยวน จากนั้นเนี่ยเอ้ยไม่ดิมันน่าจะแพงกว่านี้ใช่ไหมผมน่าจะมีลดราคาหรือเปล่า ก็จะประมาณ 220 หยวน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามียอดเงินที่ผมค้างอยู่ในแอปหรือเปล่า ก็น่าจะมีค้างใช่ไหม7 หยวนอ่ะน่าจะใช่นะครับผม ก็จริงๆแล้วมันน่าจะเป็น 250 กว่าบาทนะครับผม พอเรากดซื้อแล้วใช่ไหม คุณจะได้ทันทีครับผมคูปองเอาไว้เติมเกม 50 หยวน เท่ากับว่าเรามีตังเติม 220 บาทแล้ว ยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับ ด้วยความที่ว่าเป็น X7 Game Pass ใช่ไหม คุณจะได้ต่ออีกวันละ 6 หยวน เอาไว้เติมคูปองขั้นต่ำหรือว่าเอาไว้เป็นส่วนลดในเกมได้นะ จะเป็นประมาณนี้ นี่คือข้อดีของแอป X7 Game เลยบอกเลยว่าเติมเกมโคตรที่จะถูกนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไป แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม